สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ Emma จะมารีวิวขนมค่ะ
ขนม ขนมมาจากไหนลูก
เซเว่นนะคะ
เซเว่นค่ะ เป็นขนมอะไรลูกบอก FC ด้วย
ก้อนหิน
ขนมก้อนหินเดี๋ยวมามามองดูโชว์ FC ใกล้ๆ
ข้างหลังก็จะมีให้ดูอีกนะคะ
อ่ะก็เห็นไหมคะลูกยังไงเอามา
แล้วก็อันต่อไป
เป็นลูกก้อนหินเป็นสีๆอันต่อไป
นี่ไงค่ะ
เหมือน Care Bear มาร์ชเมลโล่เลยใช่ไหมลูก ไหนเธอใช่ไหมไหนมามาเธอเป็นรสอะไร
จะมีสอง องุ่น
โอเค
จะมีสองอย่างที่เป็นแนวนอน
จ้ะ
พวกนี้เป็นแนวตั้ง
ต่อไป
อันต่อไป อันนี้ค่ะ
ค่ะ
ไมโครโฟน
ไมโครโฟนเป็นไข่เกี้ยมข้างในใช่ไหม
ใช่
แล้วตูดมันเป็นอะไรลูก
นกหวีด
เป็นนกหวีดค่ะ นี่นะคะ โอเคต่อไปค่ะ
อันต่อไป ใช่
รสชาติอะไรลูก
สตรอเบอรี
สตรอเบอรี่โอ้ยน่าอร่อยน่าอร่อย
่ และก็วุ้นผลไม้
วุ้นผลไม้อ่ะมาจากไหนสิดู มีหลายรสเลยมันซองนึงมีกี่ห่อลูก
ซองมันมี
สี่ห่อใช่ไหมโอเค
สี่ห่อ
น่าอร่อยมากเล
และก็อันต่อไป
ยสีสันสดใสทั้งนั้นเลย
อันนี
น่าอร่อยมากเลย้
ขนมปลา
ค่ะ ขนมเป็นรูปสัตว์ใช่ไหมลูก
ใช่เป็นลูกตา
เป็นกันใช่ไหม
ใช่เป็นกัมมี่
สีสันน่าทานน่าอร่อยมากเลยน่ารักสีสันสดใส มารีวิวขนมเซเว่นค่ะก่อน Emma จะไปโรงเรียน โอเค เดี๋ยว Emma จะมารีวิวขนมใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเคอ่ะบ๊ายบาย FC กันเลิกบ๊ายบาย